เผยราคา Galaxy Z Flip 5 รุ่น แรม 8 GB รอม 128 GB ฝั่งยุโรปมีราคาอยู่ที่ประมาณ 49,800 บาท ก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพตัวเครื่องจริงของ Samsung Galaxy Z Flip 5 เผยออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีราคาฝั่งยุโรปเผยออกมาแล้วครับ ซึ่งมีราคาสูงขึ้นพอสมควรเลยครับ โดยข้อมูลนี้เผยออกมาจากประเทศกรีซที่ระบุว่า Galaxy Z Flip 5 จะมีราคาในรุ่น แรม 8 GB รอม 118 GB อยู่ที่ 1,299 ยูโร หรือประมาณ 49,800 บาทครับ หากเทียบกับ Galaxy Z Flip 4 ที่รุ่นความจุเดียวกัน มีราคาอยู่ที่ 1,099 ยูโร หรือประมาณ 42,100 บาท ซึ่งราคานี้สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 20% เลยทีเดียวครับ เนื่องจากในฝั่งยุโรปมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่แตกต่างกันครับ ดังนั้นเราก็อาจจะพอเห็นราคาฝั่งอื่นๆได้ว่า Galaxy Z Flip 5 อาจมีราคาที่สูงขึ้นเช่นกันครับ ซึ่งราคาที่สูงขึ้นอาจเป็นเพราะหน้าจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นในด้านหน้าครับ รวมถึงการเปลี่ยนบานพับแบบใหม่ที่ไม่ให้เกิดรอยช่องว่างระหว่างหน้าจอด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ